คะหกสิบไม่หกสิบ <laughs> ระหว่างมือกับหน้าค่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ ระหว่างมือกับหน้าเนี่ย ใครเห็นมือนี่อายมากเลย มือนี่โคตรเหี่ยวเลยค่ะ แก่แล้วเนี่ย แต่หน้าตึงค่ะ หน้าตึงมากเลยนะคะ ตึงค่ะ ใสเนี่ยค่ะ แต่มือไม่ใสนะคะ ดูมือนะคะ ดูมือนะคะ นี่มือเจ้าของนะคะ เนี่ย มือเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่หน้าค่ะ ดูเชื่อไหมคะ เชื่อไหมพอใช้ตัวนี้เซรั่มอ่ะ เนี่ย เนี่ยทานะคะ ค่ะ นะคะ นิดนึง นิดนึง แล้วก็ นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะ ดูหน้าดิคะ ดูมือค่ะ ดูเอาก็แล้วกันค่ะ หน้ากับมือ ว่าจริงไหม ใช้ตัวนี้ค่ะ หน้าเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่ไม่ได้มาทามือค่ะ พอทามือไม่ได้ค่ะ ทำงาน